ยกแก้วชนไป ดูเหมือนสนุก ดูเหมือนมีความสุข ขนาดไหน แต่ในใจก็ยังเหงา อยู่ในอารมณ์อ่อนแอ เฮฮากับใครได้แค่เบาเบา เพลงที่บรรเลงก็เพลงเดิมๆริมบางๆเหมือนเก่าแต่ตอนนี้เราไม่รู้เป็นอะไร เมาทุกปวดเจ็บปวดทุกเพลงอยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลมาเองได้ ยิ่งดื่มยิ่งเหงายิ่งฟังยิ่งเศร้า คิดถึงคนที่เขาทิ้งเราไป เมาทุกขวดเจ็บปวดทั้งคืนคนเข้ามาทักทายก็ได้แต่ฝืนยิ้มให้ ยิ่งเพลงมันช้ำมันก็ยิ่งซ้ำเติมเข้าไปก็ยิ่งทำใจ ไม่ได้
เอาเงินไปเลยเอาเงินไปเลย เอาเงินไปเลย
อย่างวะ
เอาเงินไปเลย
ได้ยินไหมครับ ฟังบ้างไหมเนี่ยเราอะ ร้องต้อง
ก็คงฟังบ้างฟังบ้าง
ฟังบ้างไหมเนี่ยต้องถามมา โอ้ ได้ยินหมดป่ะในเพลงเนี่ย กลัวไม่ไม่ได้ยินกันเลย
ก็มีบางช่วงที่มันตัดบ้าง
จริงว่ะ ว่ะ ว่ะ ไปซื้อไมค์ใหม่ครับไป ซื้อไมค์ ใหม่น่าจะดีกว่านะครับ
อาจจะเป็นที่ตัวอินเทอร์เน็ตก็ได้นะ
ไม่อะอินเทอร์เน็ตที่มันเต็มขีดเลยอะ ไฟฟ้าอยู่ใกล้ตัวมาก แล้วไปทำอะไรเขา
จะมาทำอะไรฉัน จะมาทำอะไรฉัน
ก็เห็นว่าเขาอยู่ขอบก็เลยงงว่ามาไปไง
อ๋อไม่ตกหรอกไม่ตก
เอ้ยพี่ จะทำอย่างนั้นมันไม่ดีใช่ไหมคุณนก
ใช่
ไม่ดี
ไม่ดี อย่าทำเลย
เดี๋ยวมาร้องเพลงให้ฟังเลย
เกิดอะไรขึ้นนะ
อะไรเกี่ยวอะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เกี่ยวเอ้า ฮัลโหลโอ้โหดูอะไรเนี่ย
ผมก็ยังงงอยู่เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
โซนิกไงนาย โอ้นายไม่รู้จักเหรอโซนิกอ่ะ
พี่โคตรเท่เลยว่ะพี่ โอ้โหพี่โคตรเท่เลย
โซนิกเปลี่ยนเป็นหนูแล้วเหรอนะ
โซนิกไงนายไม่รู้จักเหรอ ฮะ
ไม่รู้ว่าโซนิกอะผมรู้จักไอ้โซนุกอะ
เฮลิคอปเตอร์
โซนิกหนูสายฟ้า
ผมไม่รู้จักหรอกโซนิกโซนิกอะผมรู้จักแต่โซโซ่ <laughs>
มุกอะไรเนี่ย เล่นอะไรเนี่ย
ไม่รู้ มุกไอ้นี่ครับพี่มุกไม่หาพาพี่อะ
เครียดเลย
เฮียเลย นะดูแต่งตัวนะ ส่วน
เครียดนี่ที่ใช้เครียดนี่ตัวคล้ายๆกับกบปะ
อย่าขำนะ ส่วนอย่าขำ
นาย
ฮะ
อ่าของคนคำตอบฮะ
อะไรเนี่ย
เครียดนี่คล้ายๆกับกบปะ
เครียดนี่คล้ายๆอะไรนะ
เฮ้ยนี่มัน
กบ
กบนี่มันเครียด
เฮ้ย สวัสดีเพื่อนทุกกูไปดู
อ่า
ทุกกูไปดูเราเป็นแฟนคลับนายอ่ะ
อันนี้ที่กูไปดูคนละเวอร์ชันกันนะ
ไปดูเราเป็นแฟนคลับนาย เว้ยทุกไปดูมาบ้านเราเปล่าบ้านเรามีแผ่นทุกไปดูประมาณ100
นี่คนละเวอร์ชันกันนะ
กว่าอันเลยเนี่ย
ดูกูไปดูเวอร์ชันนี้ด้วย
โอ้โหทำไมทุกไปดูมันอาการมันดีๆแปลกๆนะเนี่ย
ดูเวอร์ชันนี้ด้วย ดูตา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 
แค่ทุกไปดู
ดูตา
โหตานี่แบบคือมึงไม่ได้นอนมาประมาณ5 ปีอะ
เอ้ยเดี๋ยว นี่มันแสงอุตสา
เหนือห้อง อ๋ออ๋ออ๋ออะไรเนี่ยเฮ้ย รู้จักกันยังไม่ถึง10 นาทีเลย
โอ้โหไหมอ่ะ
รู้จักกันยังไม่ถึง10
เอ้าโอ
นาทีเล้ย
ผมแอดไม่ได้โอเคโอเคแอดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โห
อ๋อใจ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเรารู้จักกันมากกว่านี้ก่อนดีไหม
โอ้ทำยังไงล่ะให้รู้จักมาสิ
ไม่รู้เหมือนกัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้โหวันหนึ่งนี่เปลี่ยนตัวละครกี่ครั้งครับเนี่ย
แหละแหละแหละ
This is ตัวอะไรนะ
ก็พี่ก็มี มันคือแมวดูไม่ออก
ดูไม่ออก
แมว
นายก็
แมวหรือหนู หรือเมาส์
เมาส์นี่ผมครับผม
มันเป็นแมวหรือหนู อะไรนะ
เมาส์คือผมครับ คือหนูครับ
แต่เนี่ยแมวตัวนี้มันก็คล้ายๆกับเมาส์เนี่ย หมายถึงเมาส์แป้นพิมพ์อ่ะ
เมาส์นี่ใช่ที่แปลว่าปากครับ
อ่า อ่าใช่ฮะ
ใช่ครับ
เกลียดเล่น
ใช่เขียนเล่นเป็นอะไรเล่นละ
เมาส์นี่อ่า เมาส์นี่เวลาแบบขอคิดก่อนนะไม่ทัน